วันนีพี่น้องวัชิุจะคนละจ้ามอมีลงมาตลาดกันแน่นอนพี่น้องมาซื้อๆเลยอะวันี้เป็นมือหอเขามือบุญพี่น้องใช้ได้เืยอเยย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 ยเย็นยยยยยยยอยย้ยยยเยยยยอดย โอคนไลน์ม yeah, hmm. uh, ัน okay. น <laughs> hey mm ี่ะเอาที่นี่ร้านอะไรฮะโอคนคุณไลายมอนอันนี้ร้อะไรอีกน่ะคนไปตุกไี่้องเว้ย ไปด,ดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคนเลยจ้ามือในการเข้ามาลดตลาดซื้อซีนเลยพี่น้องเลยคนไล่หล,ลายมือในบุญมอข่าวพี่น้องเลยคนหลายแน่อันกระนิหันแถวโซนขายซีนพี่น้องน้องนัดรอวัตถุนนี้แล้วเนปะ็นหงคิดแหงเอาซื้อซีนเรียบร้อยแล้วเลยพี่น้องเลยกระเบิ่งกันว่าผลกระตุกพี่น้องเลยเบิ่งก่อนนี่ฝน,นตกเด้อพี่น้องฝนตก,ตกพี่น้องเลยป้า สิได no, mm ้เครื่องได้โงอ่านอนอยู่เนาะมือหอเข่าแล้วมีรถดฝนตกนี่เนาะท่านหอเข่าแล้วฝนตกแล้วเนาะหักมือนี่งต้นยแล้วพี่น้องไงสมดอไม้เวลาเชใจกแงเชือกถั่ว

ไปหลอก้ามกูน้ฮะสหลอสีมต่อได้ยังขอมนี่ผมรีย่อยอ่ะหนึ่งคนน่ารักมาก เกลือหม่ม่ตื่นเลยรายตื่นคงจะตกตี่คนนึงล้าราขาวบข้าบกไม่แน่ล้าใหม่หันท่อนเลยอันนี้ก็แค่แล้วแหมมีแน่ก้อยแก่น่นโอ้ยเกือมั่นใี่หรือเล่าแ่หมักด้วยแค่หมักห่อน้าอู้ เกิดเต็มท่อเลยนะลูกถนนใส่ผ <net> ้าขาเไม่ต้อง mọi người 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 mọi mọi โลเคิื่องน้ำไงใส่ดีนยงด้วยโลีหมาสุดนึงน้ำ้รอคิดร้องังร้ปน่อกมานต่อด้นมเราไนก้งม่่นง แฉมในช่องหมากรดนะเว้ยต้าลินตาไลเออใส่ช่องหมากให้โรดน่ะต้าลินตาลายอันนี้เลยใส่ไม่ใส่ไม่อย่างหัวแล้วเงินนั่นแล้วนะลูกข้ากับใบพรอนเงินเรียบร้อยเด้๋วพี่น้องใบพี่จะป้าลูกมาหดเงินเลยดี๋พี่น้องเงินชาวบ้านพี่จ้าตลาดหนคนตกพี่น้องเลยเขาก็ได้อันนี้ก็เป็นเครื่องของเขาของเขาเพี่น้องเครื่องห่อเขาปอดับดินเดือนเต้าเดี๋ยพี่น้องเด้อ อันเดือนเก้าในคลองมันต้องให้ครบมื้อพี่น้องเลยบุหรกาบมีซ้นมีปลามีกบมีเครื่องหมักใบหมักกอกอหลรนี่อะไรพี่น้องนี่ไงหมักเกลือหัวซิงไคหมักเพ็ดหมักกันหมักกระบกหมักิงไงเออยังมีกบมีอ้อยมีอ้อยมีมันพี่น้องเอ้ยเพลิดเพลินนี่แล้วนี่อันนี้หมักขี้กอกยากบหน้าหนาเนาะเออเาได้แั่แน่นเลย ปลาสุกนั่นเรก็ได้ปลาสุกพ่อได้ปลาสุกปลาหมัแน้องนะตีนหมูตีนชิ้นห่าวกันตีนงัวอีกปลาตีนงัวแขงๆเนาะอันนี้หัน่อยหัสิบาทเลยเนี่ยเอามาใส่ผักเขาตีนเนี่ยเราจะไมต้มใส่ผักเขาพี่น้องไม่ต้องหมักตัว อันนี้ขป้าได้พี่น้องได้หาขั้นเกียนะคะใมากสำเนาอกากห้องน้้งยาเขา้องเก็บเก็บไม่ต้องไม่ตกไม่ต้อครับมาดุกโล่น้มาดุกไอกระดาษธรามดาอีกนะพ่าใส่ใส่หมวกพี่เ้าไปดคขอบไปดูขอบ มเ่อเขาไยแม่ไม่เชื่อเขาเอาเขาไ้ข้างในก่อนเด้แบ่ใหม่เบเมี่อนเยมักีเบเมี่อ่ันสียังก็มคลามันอิอันตอนแรเขาสีห่อให้ิมดแล้วพี่น้องเด้่อว่าต้องให้มันปกยังยังแม่นกนรุบปีนปีนปลาปีนปุกปีนที่โกทุกอย่างพี่น้องเลยนะไรองเเกันี่ยอันนั้นอยู่ไทยก็เหตุบบนี่มน้อย แล้วแต่เขาเข้าเมียนนายกันด้วยเงยนี่ขากลิ้งเขาซื้อมากมีอันนี้ด้ยเง้ยซื้อขากิ้งุกมามีกิ่ปลานี่แหละกันนีอะไรพี่น้องเลยขากินเขากระจีอา์ิรามาใหงขอถือว่านักินเนี่ย พาเาขอใา่นัได้วเปลเสียคอกันิากกินเข่าเลยาี้ือขนมมาจาม่หองลืมเพราะว่าเขื่อมันลายแล้วฮิโรดเขื่องมันลายแล้วแล้วก็วบนนี้ชื่อขนมมาเพราะมันหนักเที่เทียวอ๊ย ก็จับจนมือสีแคละแต่มันมัเนี่กมาเนกัสเชเดลาไปก่อนเด้อจ้าฝากากดไลค์กดติดตามกด็นกระดิ่งให้ช่องแม่น้อยเฟมิลี่เด้อจ้าแม่น้อยแม่น้อยบ๊ายบายเนี่ยลาไปก่อนจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เข้ามาหลับตรงตรงแม่น้อยเฟมิลี่ไปบ้าอยี่น้องไอ้กระดานบายบาย